คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้เราก็มาถึงสูตรบนกันแล้วเนาะ สูตรดับบนทุกหลักหนึ่งตัวเด่นๆ ให้หนึ่งตัวนะพี่น้องนะ ดับบนทุกหลักนะครับ อันนี้ก็สูตรก็ไม่ไม่ยากเป็นสูตรคูณแล้วก็สูตรบวก ก็จะคิดจะคิดย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดนะครับ จะคิดย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดเนาะ อันนี้ก็วันที่สิบหกมิถุนาก็เขาหลุดไปหนึ่งงวด งวดวันที่หนึ่งกรกฎานี้หลุดนะครับ นอกนั้นเข้ามาเข้ามาสิบ สิบเอ็ดงวดสิบเอ็ดงวดสิบเอ็ดงวดถึงวันที่สิบหกแล้วก็มาหลุดวันที่หนึ่งแล้วก็มาเข้าต่อ มาเข้าต่อแล้วนะครับ จะมาเข้าต่องวดนี้เข้าหลุดไปงวดวันที่หนึ่งกรกฎาเนาะ สูตรก็ไม่ยากนะพี่น้อง สูตรดับล่างก็นำรางวัลที่หนึ่งมา รางวัลที่หนึ่งเนาะ แล้วก็จะนำหลักสิบของเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง เอาหลักสิบมาตั้ง ตั้งปุ๊บ ตั้งแล้วก็คูณสาม ได้ผลเท่าไหร่ก็มา มาตั้งแล้วก็มาบวก แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาตัวหนึ่งเป็นศูนย์ ก็อย่างวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ก็เอาหกคูณสามเห็นไหมครับ หลักสิบคือหก หกคูณสามได้สิบแปด สิบแปด เอาแต่เลขแปดมา แปดบวกสองได้ศูนย์ ก็ผลเข้าออกมาเป็นห้าหนึ่งเจ็ด ก็ถูกนะครับ เพราะว่าไม่มีร้อยสิบหน่วยไม่มีเลขศูนย์ อย่างนี้ถูกนะครับ แล้วคราวนี้วันที่หนึ่งกรกรกฎาเนาะ ก็เอารางวัลที่หนึ่งมา ก็เอาสามตัวท้ายเห็นไหมครับ ก็เอาหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งเนาะ คูณสาม หนึ่งคูณสามก็ได้สาม ก็ได้สามนะครับ สามบวกสองก็ได้ห้า เห็นไหมครับ เข้ามาหลักไหนเข้ามาหลักหน่วย อย่างนี้คือว่าหลุดนะครับ เนี่ยเขาเพิ่งมาหลุดนะครับ อย่างนี้คือว่าหลุด เพราะว่าเข้ามาหลักหน่วยตัวนี้ มาหลักหน่วยตัวนี้ อันนี้คือทุกหลักเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมาหลักหน่วย แล้ววันที่สิบหกกรกฎาคมก็เอาเจ็ดสองห้ามาเห็นไหมครับ เลขสอง สอง สองคูณสามได้เท่าไหร่ครับ สองสามหก หก หกบวกสอง หก เจ็ด แปด เป็นแปด อันนี้ไม่มีมาสักหลักนะครับ อย่างนี้ถูกนะครับ เห็นไหม ถูก แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ของวันที่หนึ่งสิงหาเลขที่ออกไปก็เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่ง อันนี้เพื่อมาหาผลลัพธ์ของวันที่สิบหกสิงหา ก็ต้องย้อนขึ้นไปหนึ่งงวด คือเอาวันที่หนึ่งสิงหานะครับ มา มาคูณเนาะ อันนี้ก็ต้องเอาหก เอาหก หกคูณสามเป็นสิบแปดนะครับ เห็นไหม สอง เออแปด แปดบวกสองก็เท่ากับศูนย์ รอบนี้คือดับศูนย์นะครับ ทุกหลัก นี่แหละครับ เลขดับก็จะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย เลขศูนย์นี่ ดับร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเนาะ เลขดับนี่ผมย้ำแล้วนะครับ ว่าไม่ดับร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ วันนี้ก็เราก็จะมาให้กันเป็นสองสูตรเนาะ สูตรดับบนทุกหลักแล้วก็จะเป็นเลขเด่นสี่ตัว เดี๋ยวผมก็จะเอาเลขเด่นให้ดู อันนี้ก็จะเป็นสูตร สูตรเลขเด่นนะครับ สูตรเลขเด่นสี่ตัว เมื่อกี้เป็นเลขดับบนทุกหลัก อันนี้ก็เป็นเลขเด่น เลขเด่นก็ไม่ไม่ไม่ยากนะพี่น้อง ก็เอาสองตัวล่าง เอาหลักหน่วย มาบวกผลลัพธ์นะครับ เห็นไหมครับ หลักหน่วยของอันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมออกมาสองเก้า ก็เอาเลขเก้ามาตั้ง ตั้งบวกผลลัพธ์ เลขคงที่ ก็จะมีเก้าบวกห้า เท่ากับสิบสี่ ก็ดึงเลขสี่มา สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด ก็จะได้มาสี่ห้าเจ็ดแปด ผลที่เข้ามาก็มา เจ็ดกับห้านะครับ เห็นไหมเข้ามาสองตัวถูกนะครับ แล้วก็วันที่สิบหก กรกฎาคม ก็เอาเลขศูนย์ เพราะเขาออกมาเจ็ดศูนย์นะพี่น้อง เขาออกมาเจ็ดศูนย์ก็เอาศูนย์ตั้ง ศูนย์ก็บวกผลลัพธ์คงที่ ก็เอาศูนย์บวกห้าบวกหนึ่งบวกสองบวกสามก็ได้ผลลัพธ์มานะ ก็เอาศูนย์ตั้ง ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ก็จะได้ห้าหกแปดเก้า รอบนี้เข้ามาตัวเดียวมาเลขหกเห็นไหมครับ นี่ครับ สูตรนี่ต้องคิดย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดนะครับ ผมย้ำนะครับ ต้องคิด ย้อนขึ้นไปหนึ่งงวดเนาะ อันนี้เข้าก็มาเห็นไหม อันนี้เข้ามาสองตัวเลย มาเจ็ดกับห้า รอบนี้เข้ามาหก ก็เอาหลักหน่วยนะพี่น้อง มาบวก แล้วก็อันนี้ก็เอาวันที่หนึ่งสิงหามาก็ออกหกเก้าเนาะ เพื่อมาหาผลลัพธ์ของวันที่สิบหกสิงหาที่จะถึงนี้ อันนี้เป็นสูตรเลขเด่นบนสี่ตัว ก็เอาเลขเก้ามาเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เอาหลักหน่วยมา เลขเก้า เก้ามาตั้ง เก้าบวกห้าได้สิบสี่ ก็ดึงเลขสี่มา สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด เลขที่ได้ผลลัพธ์เด่นสี่ตัว ก็จะมีสี่ ห้า เจ็ด แปด สี่ตัวนี้ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็รอผลวันที่สิบหกที่จะถึงนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆรวยๆกัน วันนี้เราก็จะมาบอกสองสูตรพร้อมกันเนาะ สูตรดับบนทุกหลักแล้วก็สูตรเด่นบน สี่ตัว เดี๋ยวก็จะเป็นสูตร ปักหลักให้ ปักหลักสิบหน่วยให้ สิบหน่วยบน จะมีปักหลักร้อยให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้า ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้เนาะ เพราะว่ามันก็จะเยอะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากลงหลายนาทีครับ เดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อกัน อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป อันนี้ก็ฝากด้วยทุกคนนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็กราบสวัสดีครับ ก็ขอให้รวยๆวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ